สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้จะพาเด็กๆไปตะลุยโจทย์สมดุลเคมี วันนี้จะเป็นแนวข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีกแล้วค่ะดังนั้นเด็กๆตั้งใจนะอาจจะมีความซับซ้อนหน่อยนิดนึงแต่ไม่ยากเลยอ่ะไปลุยกันเลยค่ะข้อที่1ค่ะเขาบอกว่าจากสมการเคมีและค่าคงที่สมดุลค่า K ของปฏิกิริยาตอนนี้เขาให้ปฏิกิริยามา4ปฏิกิริยาค่ะ A B C แล้วก็ D ค่ะจากนั้นค่ะเขาบอกว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้แล้วมาตอบว่าข้อใดถูกต้องบ้างเด็กๆต้องมาตอบข้างล่างนะคำตอบของเรามี5ข้อนี้ค่ะเด็กๆต้องมาตอบข้อนี้ดังนั้นเราพิจารณาข้างบนว่ากอไก่ถึงจอจานมีข้อใดถูกบ้าง ข้อที่1ค่ะเด็กๆดูที่กอไก่ก่อนนะเขาบอกว่าเมื่อลดความดันของปฏิกิริยา B แล้วก็ C ค่ะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจะมีการปรับตัวในทิศทางตรงข้ามกันตรงข้ามกันด้วยอัตราเร็วที่เท่ากันเขาบอกว่ามันจะเกิดแบบนี้เด็กๆก็ลองไปลดความดันในปฏิกิริยาทั้งคู่ดูค่ะตอนนี้มันมีปฏิกิริยา B แล้วก็ปฏิกิริยา C ค่ะเด็กๆต้องจำให้ได้ก่อนว่าเมื่อไหร่เราไปลดความดันค่ะคุณครูลด P ก่อนนะระบบเราค่ะระบบต้องเป็นระบบแก๊สด้วยแล้วระบบแก๊สนี้จะเคลื่อนหรือระบบมันจะไปในทิศทางที่ สมการข้างที่มีโมลมากโอเคปะดังนั้นลดความดันต้องไปหาโมลมากเด็กๆก็ต้องไปดูโมลของทั้งสองปฏิกิริยานี้ก่อนค่ะสำรวจสถานะแก๊สแก๊สแก๊สผ่านค่ะแก๊สแก๊สแก๊สแล้วก็แก๊สผ่านค่ะทีนี้เราจะไปดูโมลค่ะดูโมลนะเด็กๆดูนะคะตรงเนี้ยฝั่ง B ตรงเนี้ย2โมลค่ะแสดงว่าฝั่งของสารตั้งต้นรวมกันได้2โมลค่ะแล้วฝั่งผลิตภัณฑ์นะคะ2บวกกับ1นะตรงนี้คือ1ค่ะ2บวกกับ1เป็น3ค่ะแสดงว่าระบบจะเข้าไปหามวลมากลดความดันต้องไปหามวลมากตอนนี้แสดงว่าระบบเคลื่อนที่หรือไปในทิศทางที่ไปข้างหน้า สรุปว่า B ไปข้างหน้าค่ะคือไปหามวลมาก คือไปหา3โมลนั่นเองเด็กๆง่ายๆเวลาดูโมลเด็กๆดูสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าเลยเพราะสมการนี้เป็นสมการที่ดุลแล้วเด็กๆดูโมลที่อยู่ข้างหน้าจากนั้นเอาจำนวนโมลมารวมกันเลยแต่อย่าลืมว่าระบบเราต้องเป็นระบบที่เป็นแก๊สทุกตัวถึงจะมารวมกันได้ด้วยนะต่อไปดูข้อ C ค่ะเด็กๆดูฝั่งของสารตั้งต้นนะสารตั้งต้นหนูมี4ป่ะแล้วก็มี3ค่ะรวมกัน4กับ3รวมกันเป็น7โมลฝั่งนี้7โมลค่ะแล้วฝั่งนี้ละจ๊ะ2ค่ะแล้วก็8ค่ะอุ้ย 2 กับ 2 กับ 6 บวกกันเป็น 8อะแสดงว่าระบบก็ต้องเคลื่อนมาหาโมลมากเหมือนเดิมดังนั้นก็ต้องมาข้างหน้าเห็นปะดังนั้นระบบเขาไม่ได้มีทิศทางตรงข้ามกันนะคะเขาไปด้วยกันดังนั้นดำเนินไปข้างหน้าเหมือนกันเลยดังนั้นกอไก่ผิดจ้าดังนั้นในการที่เด็กๆไปสอบข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยดังนั้นถ้าเด็กๆมั่นใจแล้วอะว่าข้อไหนมันผิดจริงถูกจริงตัด choice ค่ะลูกตัด choice ดังนั้น choice ที่1 choice ที่4ต้องไม่ตอบแล้วต่อไปดูข้อที่2ค่ะเมื่อเพิ่มความดันในปฏิกิริยา A และ D dog ค่ะเท่านั้นนะจะมีการปรับตัวในทิศทางไปข้างหน้ามากขึ้น เราก็ต้องไปดู A แล้วก็ D เหมือนเดิมเด็กๆต้องไปดูการเพิ่มความดันทีเนี้ยถ้าเด็กๆเพิ่ม P นะเพิ่มความดันค่ะระบบที่เป็นแก๊สของหนูเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่ไปหาโมลอะหยังต้องเข้าที่ไปหาโมลน้อยค่ะตรงข้ามกับเมื่อกี้เราลดความดันเขาไปหาโมลมากแต่ทีเนี้ยเราเพิ่มความดันเขาจะไปหาโมลน้อยเด็กๆก็ไปดู A แล้วก็ D dog ค่ะ A อยู่ตรงไหน A อยู่ตรงนี้ไปรวมโมลค่ะตรงหน้าแก๊สไนโตรเจนมี1ออกซิเจนมี1แสดงว่ารวมเป็น2โมลจ้าแล้วฝั่งนี้นะจ๊ะ2โมลอุ้ยแล้วระบบหนูเป็นแก๊สเป็นแก๊สเป็นแก๊สเอ้ยถ้ามันโมลเท่ากันค่ะเมื่อไหร่ที่โมลเท่ากันแสดงว่าเจ้าความดันของเราเนี่ยจะไปเพิ่มจะไปลดมันจะไม่มีผลนะเมื่อไหร่โมลเท่ากันมันจะไม่มีผลดังนั้นขอไข่ไม่มีผลนะในปฏิกิริยา A ค่ะทีนี้ดูในปฏิกิริยา D dog เฮ้ยฝั่งนี้ก็2โมลจ้าแล้วตรงนี้ก็1โมล1โมลรวมกันเป็น2โมลเท่ากันอีกแล้วแสดงว่าไม่มีผลเมื่อเราไปเพิ่มความดันเหมือนเดิมดังนั้นข้อขอไข่ก็ผิดจ้าดังนั้นไม่มีขอไข่นะไปที่ข้อคอควายค่ะปฏิกิริยาทั้งหมดจะเกิดสมดุลได้เมื่ออยู่ในภาชนะปิดเท่านั้นภาชนะปิดเท่านั้นเด็กๆต้องไปสำรวจค่ะถ้าเขาเป็นแก๊สทุกตัวแสดงว่าต้องอยู่ในภาชนะปิดไม่ปิดไม่ได้เพราะแก๊สมันจะออกไปสู่สิ่งแวดล้อมได้มันจะไม่เกิดสมดุลเคมีค่ะไม่เกิดสมดุลไดนามิกดังนั้นอุ้ยปฏิกิริยา A มีแต่แก๊สหมดเลย B ก็มีแต่แก๊สหมดเลย C ก็แก๊ส D ก็แก๊สดังนั้นต้องเกิดในระบบปิดเท่านั้นระบบเปิดฝาไม่ได้โอเคนะระบบเปิดไม่ได้ดังนั้นข้อคอควายถูกแน่นอน คอควายถูกแน่นอนดังนั้นช้อยเราน่าจะเป็นไปได้นี่ ทีนี้ ไปดูต่อที่ข้ององูค่ะเมื่อเราเพิ่มแก๊สออกซิเจนในปฏิกิริยา A แล้วก็ C ค่ะจะมีการปรับตัวในทิศทางย้อนกลับมากขึ้นเราก็ต้องไปดูในปฏิกิริยา A ตอนนี้ค่ะ A หนูเติมออกซิเจนลงไป อุ้ย ถ้าหนูเติมออกซิเจนลงไปแสดงว่าหนูกำลังเติมฝั่งของสารตั้งต้น ดังนั้นแสดงว่าแท้งน้ำมาอีกแล้ว แท้งน้ำหนูค่ะ แสดงว่าน้ำฝั่งนี้หนูกำลังเติมน้ำฝั่งนี้ให้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้น ดังนั้นน้ำหนูต้องไหลมาหาสารผลิตภัณฑ์เนอะดังนั้นระบบจะดำเนินไปข้างหน้าหรือมีทิศทางไปข้างหน้าไม่ย้อนกลับนะ เพราะว่าออกซิเจนเราเยอะไง เติมน้ำลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บฝั่งนี้น้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้นก็ต้องไหลไปหาฝั่งนี้ให้น้ำมันเท่ากัน เพื่อเข้าสู่สมดุลใหม่อีกครั้งหนึ่งดังนั้นข้ององูมีแนวโน้มผิดแล้วนะ ไปดูในข้อ C ค่ะ หรือปฏิกิริยา C ค่ะ หนูเติมออกซิเจน นี่อยู่ตรงนี้ออกซิเจน เติมสารตั้งต้นอีกแล้วอ่ะ แสดงว่าฝั่งนี้เยอะ มันก็ต้องไหลไปเหมือนกัน แสดงว่าปฏิกิริยาต้องดำเนินไปข้างหน้าคุณครูใส่ลูกศรไว้แบบนี้โอเคปะต่อไปงองูผิดแล้วดังนั้นข้อนี้ตอบไม่ได้อะดังนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบไม่ได้แหละ เราไปดูจอจานว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เขาบอกว่าเมื่อจอจานนะไปเพิ่มแก๊สไนโตรเจนในปฏิกิริยา A แล้วก็ C ค่ะ ระบบจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามากขึ้น จริงไหมไปดูค่ะ ต่อไปครูขอใช้สีเขียวแล้วกัน ในปฏิกิริยา A หนูไปเติมไนโตรเจน คือเติมตัวนี้อุ๊ยถ้าเติมไนโตรเจนแสดงว่าก็เติมฝั่งสารตั้งต้นอีกแล้ว แสดงว่าฝั่งสารตั้งต้นมันก็เยอะเยอะก็ต้องไหลไปข้างหน้าแสดงว่าปฏิกิริยานี้หนูไหลไปข้างหน้าไหลไปข้างหน้า ทีเนี้ยไปดูในระบบของ C ค่ะ C ค่ะหนูเติมไนโตรเจนอุ๊ยหนูเติมไนโตรเจน ไนโตรเจนหนูอยู่ฝั่งของสารผลิตภัณฑ์ ทีนี้ตรงข้ามกันแล้วนะ แสดงว่าตอนนี้เรากำลังเติมผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เยอะมันก็ต้องไหลย้อนกลับมาหาสารตั้งต้น ดังนั้นย้อนกลับมาหาสารตั้งต้น แสดงว่าไม่ไปข้างหน้าแล้วนะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เขาเยอะ เขาต้องไหลมาหาสารตั้งต้น ดังนั้นตัว C เนี่ยไม่ได้ แต่ตัว A นี่ได้อยู่ ดังนั้นจอจานเราก็เลยผิดไปจ้า ดังนั้นตอบข้อที่ 5 โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้ว ข้อนี้ต้องอาศัยในเรื่องของปัจจัยที่รบกวนสมดุลเด็กๆต้องพิจารณาดีๆ ต่อกันที่ข้อที่ 2 ค่ะกำหนดให้อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะ เกิดปฏิกิริยา 3 ปฏิกิริยาค่ะ A B C ซึ่งมีค่าคงที่สมดุลตามที่โจทย์ให้มาเลยนะ แล้วเขาถามว่าค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยา C หรือ KC มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นี่ตรงนี้เขาถามว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ อันดับแรกเด็กๆก็ไปดูว่าปฏิกิริยา C ที่เขาตามหาเนี่ยมันมาจาก A ไหมมาจาก B ไหมดูทีละตัวค่ะ เด็กๆจ๋าเริ่มต้นที่ตัวแรก เด็กๆดูของ C กันนะ ดูตัวนี้นะ A 2 B A มันอยู่ในปฏิกิริยาไหนเนี่ย A 2B เฮ้ยมันอยู่ในปฏิกิริยา B อยู่ตรงนี้ค่ะแต่ตอนในปฏิกิริยา B เขาเคยเป็นสารผลิตภัณฑ์นะแต่กลับมาเป็นสารตั้งต้นในปฏิกิริยา C แสดงว่าต้องมีการกลับสมการ B ดังนั้นเราก็ยกลงมาเลยค่ะเราก็กลับ สมการเลยสมการ B กลับซะหนูก็จะได้ว่า A 2B ค่ะแล้วกลายไปเป็น A 2ค่ะบวกกับ1ส่วน2 B 2นั่นเองดังนั้นถ้าเรามีการกลับสมการค่ะดังนั้นค่า K ใหม่ของเรานะก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน K เดิมซึ่ง K เดิมของหนูเป็น B ดังนั้นต้องเป็น1ส่วน B นั่นเอง ทีนี้ต่อค่ะต่อไปดูที่ BC อ้าว BC เคยอยู่ตรงไหน BC เคยอยู่ตรงนี้ในสมการ A แต่ก่อนมันเป็น 2A มันเป็น 2BC แต่กลับมาเป็น BC เฉยๆอ่ะแสดงว่าต้องมีการเอา2ตรงนี้ออกค่ะทำยังไง2ตรงนี้ถึงจะออกก็ต้องหาตัวที่ไปคูณค่ะเพื่อที่จะตัด2ตรงนี้ได้ดังนั้นตัวที่จะเอาไปคูณเพื่อที่จะตัด2ได้ก็คือ1ส่วน2นั่นเองดังนั้นเป็นการเอา1ส่วน2คูณเข้าทั้งสมการเลยค่ะเด็กๆก็เอา1ส่วน2คูณเข้าสมการ A ค่ะแล้วหนูจะได้อะไร1ส่วน2คูณได้2หนูก็ตัดเลยหนูก็จะได้ BC ค่ะบวกกับแล้วคูณกับ B ล่ะคะหนูก็จะได้1ส่วน2 B ห้อย2แล้วสุดท้ายค่ะคูณกับ1ส่วน2 B 2 C ล่ะคะก้อน2ตัด2ได้เลยหนูก็จะได้ B 2 C ทีเนี้ยการที่หนูคิดค่า K ใหม่หนูเอาอะไรไปคูณทั้งสมการแสดงว่าตัวเลขนั้นต้องเป็นตัวเลขยกกำลังดังนั้น K ใหม่ต้องมีค่าเท่ากับ K เดิมยกกำลังด้วยตัวเลขนั้นดังนั้น K เก่าของเราคือ A ค่ะยกกำลังด้วยตัวเลขที่เอาไปคูณก็คือ1ส่วน2ซึ่งหนูรู้แล้วว่า1ส่วน2อ่ะยกกำลัง1ส่วน2มันคือ square root A จากนั้นค่ะคุณครูจะทำการรวมสมการใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือสมการ2สมการนี้ เอามารวมกันนะดังนั้นตัวที่มันเหมือนกันอยู่ฝั่งเดียวกันเราจะเอารวมกันแต่ตัวที่มันเหมือนกันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเราจะเอาตัดกันหรือลบกันนั่นเองดังนั้นนี่ไงตัวนี้ไงอยู่คนละฝั่งคือฝั่งของสารตั้งต้นกับฝั่งของผลิตภัณฑ์ดังนั้นเอาลบกันได้1ส่วน2 b 2ตัดกันเลยค่ะพอเท่ากันลบกันเหลือ0ค่ะจากนั้นมีตัวไหนตัดกันได้อีกไหมไม่มีค่ะถ้าไม่มีเด็กๆก็เขียนลงมาเลยฝั่งของสารตั้งต้นหนูเหลืออะไรบ้างเหลือตัวนี้ค่ะ A 2 B บวกกับนี่ไงเหลือตัวนี้ด้วยบวกกับ B 4แล้วกลายไปเป็นอะไรผลิตภัณฑ์หนูเหลือตัวนี้ค่ะ A 2ค่ะแล้วบวกกับอีกตัวหนึ่งค่ะ B 2 4อุ้ย เด็กๆดูนี่ดูความบังเอิญที่เกิดจากความเก่งของเราดูสิเหมือนกันเลยแสดงว่านี่คือคำตอบเลยมันเหมือนกันเลยค่ะดังนั้นหนูเกิดจากการรวมสมการใช่ไหมดังนั้นค่า k ใหม่ล่าสุดของหนูค่ะค่า k ใหม่ล่าสุดของหนูต้องเอาค่า k เดิมมาคูณกันดังนั้นหนูก็จะเป็น1ส่วน b คูณด้วย square root a ได้เท่ากับ square root a ส่วน b นั่นเองดังนั้นคำตอบของเราคือข้อที่2จ้าเรียบร้อยคุณครูจะบอกว่าข้อสอบแบบนี้มีทุกปีเลยเด็กๆจ๋าเด็กๆสู้ๆนะคะโอเคต่อที่ข้อที่3ต่อไปเลยค่ะต่อกันที่ข้อที่3ค่ะเด็กๆเขาบอกว่าเมื่อมีการเพิ่มความดันให้กับระบบที่ภาวะสมดุลค่ะระบบใดจะมีการปรับเปลี่ยนไปทำให้ผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นอุ้ยถ้าระบบไหนมันให้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นแสดงว่าฝั่งเนี้ยต้องเยอะขึ้นถ้าฝั่งนี้เยอะขึ้นแสดงว่าระบบหนูกำลังดำเนินไปข้างหน้า ดำเนินไปข้างหน้าค่ะทีนี้เด็กๆก็ต้องไปดูการเพิ่มความดันเขาจะมีผลก็ต่อเมื่อเป็นระบบที่เป็นแก๊สค่ะแล้วยังไม่จบนะเป็นแก๊สแล้วเวลาเขาเพิ่มความดัน ระบบของเขามันจะเคลื่อนที่หรือไปในทิศทางที่ไปหาโมลน้อยอ่ะเด็กๆต้องไปหาโมลน้อยเวลารวมโมลเด็กๆต้องรวมโมลแค่ระบบที่เป็นแก๊สเท่านั้นโอเคเด็กๆดูที่ข้อที่1ค่ะแก๊สแก๊สแก๊สเห็นไหมแก๊สแก๊สแก๊สแสดงว่าโอเครวมทั้งทุกตัวเลยอ่ะทีนี้ดู A ค่ะ A กับ B ค่ะเป็นเลข1แสดงว่าฝั่งเนี้ยมี2โมล2โมลค่ะแล้วกลายไปเป็นฝั่งเนี้ยก็เป็น2โมลอุ้ยถ้าระบบเท่ากันแสดงว่าไม่มีผลนะดังนั้นไม่มีผลต่อภาวะสมดุลข้อที่1ตอบไม่ได้ค่ะข้อที่2ค่ะเอ้า S สถานะของแข็งไม่คิดนะคะแก๊สไม่ใช่แก๊สดังนั้นไม่คิดค่ะดังนั้นเราก็คิดแต่ E ค่ะฝั่งนี้มี1โมล1โมล1โมลจาก E นะคะแล้วต่อไปค่ะ F ก็มี1โมลอุ้ย1โมลกับ1โมลเท่ากันเลยดังนั้นไม่มีผลต่อไปค่ะไปดูระบบที่3ค่ะข้อที่3ค่ะ G ค่ะมี1โมลค่ะ1โมลค่ะเทียบกับตรงนี้1โมล1โมลเป็นแก๊สหมด1โมล1โมลรวมกันเป็น2โมลดังนั้นระบบจะเคลื่อนที่ไปหาโมลน้อยอุ้ยตรงไหนน้อยฝั่งของสารตั้งต้นน้อยดังนั้นระบบจะย้อนกลับค่ะไม่ดำเนินไปข้างหน้าดังนั้นไม่ตอบเราต้องการดำเนินไปข้างหน้าไงต่อไปข้อที่4ค่ะอันนี้เป็น2โมล2โมลค่ะแล้วต่อไป1โมล1โมลรวมเป็น2โมลอุ้ยง่ายจังเลยถ้าแบบนี้ก็ไม่มีผลอีกแล้วต่อไปข้อที่5ค่ะไปดูตรงนี้ค่ะตรงนี้มี2โมลจ้าแล้วตรงนี้ละจ้าอุ้ย S ดังนั้นไม่คิดไม่คิดค่ะ ดังนั้นตัดทิ้งเลย ตรงนี้กี่โมล 1 โมลค่ะ1 โมล ดังนั้นระบบจะไปทางไหนทีเนี้ย ระบบก็ต้องเคลื่อนที่ไปหาโมลน้อย ฝั่งไหนโมลน้อย นี่ไง 1 น้อยกว่า 2 ดังนั้น ระบบจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นคำตอบของเราคือข้อที่ 5 เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อกันที่ข้อที่ 4 เลยค่ะเด็กๆ ข้อนี้โจทย์อลังการมาก แต่เด็กๆไปอ่านโจทย์ดีๆค่ะ ข้อนี้จะบอกว่าเป็นข้อที่ง่ายที่สุดและเป็นข้อที่เด็กๆต้องเก็บแต้มนะ ต้องเก็บคะแนนในข้อนี้ค่ะ เขาบอกว่ามีการเตรียมกรดไฮโปคลอรัสค่ะ โดยผ่านกระบวนการเอาแก๊สคลอรีนเข้าไปในสารละลายเมอร์คิวรีออกไซด์ค่ะ ซึ่งเป็นสารแขวนลอยที่อยู่ในน้ำค่ะ จากนั้นสมดุลของกระบวนการเป็นไปตามสมการนี้เลย ซึ่งสมการนี้บอกเลยว่าเป็นสมการที่ดุลแล้ว เขาบอกว่าข้อใดแสดงค่าคงที่สมดุลได้อย่างถูกต้อง หุยง่ายมาก เด็กๆคะเวลาคิดค่า K ค่า K เราหาได้จากขวาตั้งหารซ้ายกำลังโมล หรือความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์นะ ยกกำลังโมล หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้น ยกกำลังโมลค่ะ โดยสถานะเวลาเราคิดดอกจัน8ล้านดอก เราจะไม่คิดสถานะ S แล้วก็สถานะ L เพราะว่า 2 ตัวนี้ความเข้มข้นเขาคงที่อยู่แล้ว S กับ L ไม่คิด ดังนั้นเราไปตรวจสอบในสมการให้เรียบร้อย เจอ S กับ L ตัดทิ้งลูก อุ้ยแก๊สผ่านค่ะ อุ้ย S ตัดทิ้ง นี่ตัดทิ้ง L อุ้ยตัดทิ้งเรียบร้อย ต่อไปอีกตัวหนึ่งอุ้ย S ตัดทิ้ง แสดงว่าตอนนี้เราจะคิดแค่ไม่กี่ตัวนี่ไง ฝั่งของสารตั้งต้นเหลือตัวเดียว แล้วก็ฝั่งของผลิตภัณฑ์ก็เหลือตัวเดียว ดังนั้นค่า K เราหาได้จากขวาตั้งขวาเราเหลือแค่นี้ ดังนั้นเป็นความเข้มข้นของ HOCl ยกกำลังโมลด้วยข้างหน้าเป็นเลข 2 2 โมล ดังนั้นยกกำลัง 2 หารด้วยสารผลิตภัณฑ์ที่เหลือคือตัวนี้ตัวเดียวค่ะ Cl2 ค่ะ แล้วอย่าลืมยกกำลัง 2 ด้วยเพราะเลข 2 อยู่นะข้างหน้าเป็นจำนวนโมล เรียบร้อยแล้วแค่นี้เอง ดังนั้นตอบข้อที่ 4 ค่ะ โอเค ไม่คิด S กับไม่คิด L ข้อนี้ง่ายมาก
ฝากเด็กๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ครูเอด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ